แม่ดาราหนุ่มอ๊อฟธนกฤตร่ำไห้สาวเมาขับชนลูกชายติดเตียงโพสต์จิบไวน์สบายใจกินหรูอยู่สบายแต่ไม่ชดใช้สักบาท จากกรณีที่อ๊อฟธนกฤตนักแสดงหนุ่มต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลังถูกสาวเมาแล้วขับรถยนต์พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพถาวรและยังสู้คดีกันอยู่ในชั้นศาลยังไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม โดยเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดลำพูนนัดฟังคำพิพากษาจำคุกจำเลย 2 ปีปรับเงิน 40,000 บาทจำเลยสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 1 ปีปรับ 20,000 บาทจำเลยทำผิดครั้งแรกชดเชยค่าเสียหายให้โจทก์บางส่วนให้รอลงอาญา 2 ปีพักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถ 2 ปี และให้คุมประพฤติและทำงานบริการสังคมครบ 2 ปี ในส่วนของคดีแพ่งศาลตัดสินให้จำเลยชดใช้โจทก์ 4,172,962.62 บาทและให้จำเลยชดใช้ค่าธรรมเนียมและค่าทนายความให้กับโจทก์ร่วมด้วย นางสาวดวงกมลวุฒิโรธงอายุ 49 ปีแม่นายธนกฤตเผยว่าผ่านมากว่า 5 เดือนสาววัยรุ่นคนดังกล่าวไม่เคยติดต่อมาขอโทษหรือชดใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว หลังจากนั้นได้มีพลเมืองดีส่งรูปภาพชีวิตความเป็นอยู่ของวัยรุ่นสาวมาให้ตนดูก็พบว่าเธอนั้นใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายเหมือนกับเรื่องที่ขับรถชนลูกชายของตนจนเป็นเจ้าชายนิทราไม่เคยเกิดขึ้นจึงรับไม่ได้กับเรื่องงอนนี้ตัดสินเดินทางจากจังหวัดลำพูนเข้ามาร้องเรียนขอคำปรึกษากับทนายให้ช่วยเรื่องในเรื่องคดีเพราะตนอยากจะทำเรื่องขออุทธรณ์ต่อศาลต่อไป นางสาวดวงกมลเล่าทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ตนต้องดูแลน้องออฟที่นอนป่วยติดเตียงและต้องดูแลยายที่มีอายุมากแล้วลำพังคนเดียวก่อนหน้านี้เคยมีแผงขายเสื้อผ้าในตลาดแต่พอน้องออฟเจอคนเมาขับรถชนตนต้องขายแผงเสื้อผ้าเอาเงินมาเป็นค่ารักษาน้องออฟและต้องอยู่บ้านคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะน้องออฟไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกวันนี้ตนต้องไลฟ์สดขายของเล็กๆน้อยๆข้างเตียงของลูกชายทุกวันเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบางวันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง หลังศาลมีคำตัดสินตนก็น้อมรับคำตัดสินของศาลแต่ในใจก็มีเสียใจอยู่บ้างซึ่งเงินจำนวน 4 ล้านกว่าบาทต่อให้เขาชดใช้มาตามที่ศาลสั่งมันก็คงไม่พอที่จะดูแลน้องให้หายหรือดูแลน้องไปตลอดชีวิตอยู่แล้วแต่นี่เขากลับไม่เคยติดต่อมาหาตนเลยว่าจะชดใช้อย่างไรผ่านมากว่า 5 เดือนแล้วจนมีพลเมืองดีส่งรูปสาววัยรุ่นที่ขับรถชนลูกชายมาให้ดูก็พบว่าหลังศาลตัดสินแล้วเขายังคงใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายไปเที่ยวอย่างสบายใจกินอาหารที่ตนกับลูกไม่เคยกินเพราะมันแพงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตนรับไม่ได้กับเรื่องนี้จึงตัดสินใจเดินทางจากจละ พัมพูนมาขอให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วกับชีวิตทุกวันนี้ลำบากมากไม่รู้จะสู้แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนสงสารก็แต่ลูกชายกับยายถ้าหากตนเป็นอะไรไปก่อน นางสาวดวงกมลกล่าวอีกว่าตนอยากขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาช่วยเหลือในเรื่องนี้รวมถึงบริษัทน้ำเมายี่ห้อต่างๆพวกคุณควรลงมาช่วยเพราะคุณก็มีส่วนผิดอย่างกรณีนี้คู่กรณีไม่ยอมชดใช้ทำให้คนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนมากซึ่งพวกคุณควรมีกองทุนสำหรับชดใช้ให้กับบเหยื่อแทนเพื่อแสดงความรับผิดชอบเพราะชาวบ้านอย่างพวกตนจะไปจ้างทนายความเพื่อให้ไปสืบทรัพย์บังคับคดีคนทำผิดมาชดใช้ก็ไม่มีเงินที่จะดำเนินการได้ ด้านทนายรณรงค์กล่าวว่ากรณีคล้ายกับกรณีที่เด็กเยาวชนขับรถไปชนคนตายแล้วไม่รับผิดชอบซึ่งคดีนี้ศาลมีคำพิพากษาแล้วให้คนก่อเหตุชดใช้เงินกว่า4 ล้านบาท ส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญาทำให้คนก่อเหตุไม่ยอมจ่ายเงินให้กับแม่น้องผู้เสียหายแม้แต่บาทเดียวซึ่งทางแม่น้องก็เคารพคำตัดสินของศาลหลังจากนี้ยังมีกระบวนการทางกฎหมายที่สามารถทำได้ด้วยการไปสืบทรัพย์บังคับคดีตนจะให้แม่น้องไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมที่จังหวัดลำพูนให้ส่งเจ้าหน้าที่เขามาช่วยเหลือแม่น้องเขาด้วยเพราะเขาไม่มีเงินที่จะทำเรื่องนี้ได้ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมีต้นทุนหน่วยงานหรือกลไกของรัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือให้ความยุติธรรมกับเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้แม่น้องออฟไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลจากจังหวัดลำพูนเข้ามาขอให้ตนช่วยถึงกรุงเทพมหานครเลยด้วยซ้ำแต่เพราะเขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครและจะต้องทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้จึงอยากให้สังคมได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตตอนเกิดเรื่องมีหลายคนหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแต่ผลสุดท้ายคู่กรณีไม่รับผิดชอบขอฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้าเมาแล้วขับต้องมีการแก้กฎหมายให้ติดคุกต้องติดคุกจริงๆเพื่อให้ทุกคนที่คิดจะดื่มน้ำเมากลัวไม่กล้าขับรถไม่งั้นก็จะเหมือนกับกรณีนี้ มาชับชนพิการติดเตียงแล้วลอยชายไม่รับผิดชอบตนว่ามันไม่ใช่